สวัสดีครับ คันนี้เป็น GR yaris นะฮะ คันนี้จะมาใส่ กล้องถอยหลังนะครับ กับวิทยุเดิมของรถนะฮะ นี่นะฮะในส่วนของวิทยุเดิมนะครับเรารื้อออกไปแล้วนะครับ ส่วนปลั๊กกล้องนะฮะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปกับวิทยุติดรถเดิมได้เลยนะครับ นี่นะฮะส่วนด้านหลังเราก็ได้รื้อออกไปหมดแล้วนะครับ ครับอันนี้เป็นกล้องที่เราจะใส่ใน GR yaris คันนี้นะครับ กล้องที่เราจะใส่นะฮะเป็น Pioneer NDBC 02 นะครับ อันนี้เป็นปลั๊กภาพนะครับที่เราจะใส่เข้าไปใน วิทยุเดิมนะครับ ครับ GR yaris คันนี้นะฮะ ติดตั้งกล้องถอยหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะฮะ กล้องเป็นยี่ห้อ Pioneer นะครับ รุ่น NDBC 02 นะฮะ นี่นะครับเราติดตั้งกล้องถอยหลังกับจอเดิมนะครับ นี่นะฮะเป็นภาพจากกล้องถอยหลังนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ